เอาเว้าหยังอีเว้าอีเว้าเว้าหยังเอาเว้า
มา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 
เออ
เรามาเปิดไวน์กัน มือใหม่หัดเปิดไวน์ค่ะ
เออ อ่า
เอาตากล้องทำไมตากล้องเงียบจัง เปิดเป็นไหม
ก็นี่ไงกำลังอักอยู่
อาคลิปอยู่
เออ
แต่เจ้าเปิดเป็นไหม
ก็ปิดแกะเปลือกหมุนหมุนอ่ะ
มันหมุนที่ไหนเรามาใช้อันนี้
ใจก็หมุนก่อน มันเป็นเกลียวไม่ใช่เหรอ
มันเป็นฝาก๊อก เกี่ยวอะไรลง ได้ปะเนาะได้กินปะเนาะคืนนี้ ที่นี่เราจะได้กินกันไหม
<laughs> อักอยู่นะนี่อักอยู่นะ
โอ้จ้าจ้า จะพูดเพราะๆจ้า มันเป็นเกียวเหรอ ฮะพี่นี
หมุนก่อนเดี๋ย หมุนก่อน
โอ้ มันไม่เย็นแล้วแหละงั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราต้องเอามาแช่น้ำแข็ง
เทเอ
จะได้กินไหม เขาเปิดกันยังไงครับ
เอายัง
เอาอะไรเราจะเปิดยังไงล่ะพี่นี
เอาปิดก่อนนะอังั้นนะ
สต็อปก่อนมือนี่ฮะ ลองก่อนนะ
เออเอาจะได้จริงหรือเปล่าเนาะวันนี้วายน่ะเอาหมุน
เอาได้แล้ว
เอา เออ
อ๋อ นึกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะ แกนไอ้นั่นอะ
เออ
ที่ไหนไม่เป็นฝาเกลียว โอเค
เออ เอาลองเทไอ้แก้วอีเนี้ย
สวยงาม สวยงาม หน้าขาวไหมเนี่ย
อืม
ไว้ขาวครับ ไม่เอาขานะพี่เนียวแต่ตัวข้างบน
เออ
ป๊า
<laughs> จะทำหน้าตาอย่างนี้สิวะ
มันไม่ใช่คอวายอ่ะพี่นีกินไม่ได้อ่ะ
มาจิบดิ แซ่บบ่
น้ำองุ่น น้ำองุ่นขาว
เออ
แต่กินแอลกอฮอล์
เออวิวสวยว่ะ
กินแอลกอฮอล์แรงมากเลย
อืม อร่อยไหมล่ะ
โอ้ถ้าคอไว้ก็อร่อยอะแต่ตอนนี้ไม่อร่อยครับ
ทำไมอ่ะ
กินได้กินได้อร่อยอยู่
เออ
แต่กินแอลกอฮอล์แรงตอนแรกๆกินแอลกอฮอล์แรงอยู่
บอกกินนี่เลย
จินนี่ พี่กินไวน์ขาวนะ เดี๋ยวไวน์แดงพี่เก็บไว้
ยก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 
พี่เปิดไวน์ขาวไว้แล้วนะ เดี๋ยวไวน์แดง
อ่ะเอาขวดนี้
เอาไวน์แดงมาโชว์น้องหน่อยดิ
อ่ะอ่ะ
นั่นแหละ
อ่ะ อุ้ยแตกปิ๊บ
ยัง ไวน์แดง
อ่ะ
พี่เก็บไวน์แดงไว้ให้น้องนะ
เออ อ่ะ
พี่เก็บไวน์แดงไว้ให้น้องนะ
เออ
เดี๋ยวพี่กินไวน์ขาวสองคนพี่นีก่อนนะ
เออ
พี่นีออกหน้ากล้องหน่อยดิ
ฮะ
เดี๋ยวพี่กินสองคนพี่นีกันนะ เชง เมาแล้วคืนนี้
พี่เอาอันนี้โอ้โหปิด มึงกูดังงามๆเนี่ย ดูดิเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ใส่กางเกง
โอเคโอเคโอเค
เอา จักหน่อยนึง อ่ะควายเอาปิ๊บไว้จิ้มไว้ ชนแก้ว
อุ้ยแค่นี้เมาแล้วนั้นเนี่ย
อืม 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 ซอย
กินแอลกอฮอล์แรงแรง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
อร่อย
มางามๆกัน
แซ่บแซ่บแซ่บวันนี้แหละเมาสองคน หัวหน้าพรุ่งนี้ลานะหัวหน้า หัวหน้าพรุ่งนี้ลานะหัวหน้าพี่รันบ๊ายบาย
บาย ลงในเฟซเลยเหรอเจ๊ปิ๊บ
อืม